ผีอำ อาการคล้ายเจอผีที่หลายคนเคยเป็น ขยับตัวไม่ได้ เหมือนมีใครมานั่งทับบนหน้าอก มันคืออะไรกันแน่ วันนี้พี่ราตรีจะมาแถลงไขให้ฟัง คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับฟังเรื่องราวหลอนๆจากพี่ราตรี จากคำบอกเล่าของคนส่วนใหญ่ที่เคยมีอาการผีอำ จะมีอาการแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้สึกหมดแรง ไม่สามารถขยับตัวได้ แขนขาขยับไม่ได้ พยายามจะอ้าปากพูด แต่ก็พูดไม่ได้ เสียงไม่ออกมา รวมไปถึงมีอาการอึดอัด หายใจไม่ออก รู้สึกมีคนมาทับที่หน้าอก บางคนอาจฝันร้าย เห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงปริศนา โดยอาการเหล่านี้จะมาแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่ละครั้งจะกินเวลาไม่นาน และเมื่อตื่นขึ้น หรือหลุดจากอาการผีอำ คนคนนั้นจะเกิดอาการตื่นกลัวจนตัวสั่น เหงื่อออกมาก รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะเหมือนว่าตัวเองเพิ่งฟื้นจากความตาย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับเรื่องผีอำ บางคนถึงขนาดถูกผีหื่นมาอำ ปล้ำทุกคืน เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่เขานั่งทำงานช่วงกลางดึกและรู้สึกเหนื่อยมาก เขานั่งทำงานจนกระทั่งตีสี่เลยไปนอนพัก พอนอนไปได้สักพัก เขาก็รู้สึกว่าตัวเริ่มชาและขยับตัวไม่ได้ ช่วงนั้นเขายังไม่ได้หลับ แค่นอนหลับตาเฉยๆ รู้สึกตัวและมีสติตลอดเวลา ตอนนั้นเขาเห็นว่ามีผีผู้ชายเป็นเงาดำๆ มานั่งค่อมอยู่บนตัว เขาหายใจไม่ออก พูดก็ไม่ได้ ออกเสียงไม่ได้ ในใจก็คิดว่าถูกผีอำแน่เลย แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหายใจที่ต้นคอและข้างๆหู ได้ยินชัดเจนมาก เหมือนมีคนมานอนหลับอยู่ข้างๆ ผีตนนั้นพูดว่าจะดูดและจับหน้าอกเขา พูดแบบเสียงหื่นกระหาย พอพูดเสร็จ ผีก็เอามือมาจับที่หน้าอก จนเขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แถมโดนกอดรัดอีก เขาพยายามจะสู้ แต่ก็ดิ้นไม่หลุด ตอนนั้นเขาโดนผีปล้ำและลวนลาม สุดท้ายเขาพยายามรวบรวมสติ นึกถึงสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครอง และพยายามจะลุกขึ้น พอเขาเริ่มขยับตัวได้ ก็หลุดออกจากตรงนั้น ผีก็หายไป เขารู้สึกเหนื่อยมาก หายใจไม่ทัน และยังรู้สึกขนลุกจากการโดนสัมผัสอยู่ และบางคนก็เคยเจอผีขณะถูกผีอำถึงสามคนด้วยกันเลยทีเดียว เขาคนนี้ปกติเป็นคนนอนหลับยาก ก่อนจะหลับก็ต้องพลิกตัวไปมา นอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนกว่าจะหลับ คืนนั้นก็เช่นกัน ขณะที่เคลิ้มเคลิ้มกำลังจะหลับ เขาก็รู้สึกวิววิว ชาชา เย็นวาบอย่างบอกไม่ถูก พร้อมกับได้ยินเสียงแว่วๆมาแต่ไกล แล้วก็ค่อยใกล้ๆเข้ามาจนถึงหูของเขา มันเป็นเสียงของคนหลายคนถกเถียงกัน ในภาษาที่เขาไม่รู้จัก เมื่อเสียงนั้นมาอยู่ที่ข้างหู เขาก็ขยับตัวไม่ได้อีกเลย พยายามจะดิ้นแต่ก็ยังขยับตัวไม่ได้ ร้องก็ไม่ออก เขาก็พยายามลืมตาขึ้นมาได้หน่อยนึง เห็นเป็นเงาสีดำนั่งล้อมเขาอยู่ถึงสามเงา พอเขาเห็นอย่างนั้นก็หลับตาปีพร้อมความกลัวสุดขีด พยายามจะดิ้นหนี แต่กลายเป็นนอนนิ่ง ตัวเย็นเฉียบ สิ่งหนึ่งที่นึกออกคือการท่องนะโม เขาก็ท่องวนไปอยู่อย่างนั้น แต่ก็ยังขยับไม่ได้สักที จนมีเสียงพูดขึ้นมาว่า จะลองดีกับกูเหรอ เสียงนั้นทำให้เขาหยุดหายใจ เขาหยุดท่องนะโมทันที เพราะกลัวว่าผีจะโกรธแล้วมานั่งค่อมบีบคอเขา มันจะยิ่งหนักกว่าเดิม เขาหยุดทุกสิ่ง ไม่ดิ้น ไม่ขัดขืน อยากอำ อำไปเลย อำให้พอใจ พอสักครู่หนึ่ง ก็รู้สึกเหมือนมีใครยกอะไรหนักๆออกจากตัว แล้วเขาก็เริ่มขยับได้ และหลุดจากอาการผีอำ ในเรื่องผีอำนี้ คนโบราณเชื่อกันว่า คนที่ถูกผีอำ มักจะเกิดจากการทำผิดประเพณีบางอย่าง เช่น นอนหันศีรษะไปผิดทิศ ก่อนนอนไม่ได้สวดมนต์ นอนขวางธรณีประตู นอนตรงขื่อ นอนหันเท้าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูป รวมไปถึงการเจอวิญญาณมาหลอกหลอน ความเชื่อเหล่านี้มีในทุกวัฒนธรรม ทุกเชื้อชาติ ทุกภาษา แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น การแก้ไขก็ต่างกันออกไปเช่นกัน ในเรื่องของความเชื่อเรื่องผีอำนั้น มีวิธีป้องกันผีอำที่ได้ผลดี อย่างแรกคือ การสวดมนต์ก่อนนอน อาราธนาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพราะเชื่อว่าหากจิตใจมีที่พึ่งแล้วจะมีสติและไม่เกรงกลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น นอกจากนั้น การฝึกสมาธิก่อนนอน จะช่วยทำให้มีสติ หากเกิดอาการผีอำขึ้น จะรู้สึกตัวได้ไว และหลุดจากภาวะนั้นๆได้ง่าย หากใครไม่ได้สวมพระไว้ ให้ลองอาราธนาพระเครื่องขึ้นคอ จะเป็นพระเครื่องรุ่นใดก็ได้ที่เราเคารพนับถือ ให้ยึดถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และคุ้มครองเรา หากคิดว่าการป้องกันแค่นี้ยังไม่พอ พี่ราตรีขอแนะนำให้ลองใช้เครื่องรางกันผีดู อาทิเช่น ยันท้าวเวสสุวรรณ มีดหมอ หรือเบี้ยแก้ ให้พกติดตัวไว้ตลอด เพราะเครื่องรางสามสิ่งนี้มีอานุภาพที่สามารถกันผีได้ดีเยี่ยม แต่ถ้าไม่สามารถป้องกันผีอำได้ และมีอาการโดนผีอำแล้ว ให้ใช้วิธีแก้คือ ให้มีสติ ดึงสติกลับมาให้ได้ แล้วสวดมนต์บทไหนก็ได้ที่นึกออก และในขณะที่สวดมนต์นั้น ให้พยายามขยับปาก ออกเสียงให้ได้มากที่สุด ก็จะทำให้หลุดจากอาการผีอำได้ไวขึ้น และสิ่งที่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งเมื่อมีอาการผีอำคือ อย่าไล่ผีโดยการด่า การแช่ง เพราะความโกรธแค้นไม่ช่วยอะไร รังแต่จะทำให้ตัวเองเกิดความพยาบาทเท่านั้น แต่สุดท้ายการเป็นมิตรกับผีจะดีกว่า จะได้ไม่โดนผีอำบ่อยๆ อย่างไรก็ดี อาการผีอำและวิธีการแก้ไขข้างต้นนี้ เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์มาแต่โบราณ แต่ในหลักวิทยาศาสตร์นั้น ก็ได้มีคำอธิบายของอาการเหล่านี้ไว้ด้วยเช่นกัน ตามหลักวิทยาศาสตร์ อาการผีอำ หรือที่เรียกว่า Sleep Paralysis หรืออาการอัมพาตขณะหลับ ทำให้ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ซึ่งกว่าดวงตาจะเปิดอย่างเต็มที่ ก็ต้องใช้เวลาราวๆ สิบห้า นาที อาการผีอำจึงจะหมดไปอย่างช้าๆ อาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย และคนส่วนใหญ่จะมีอาการผีอำในขณะที่นอนหงายอยู่บนเตียง หรืออยู่ในท่าที่ไม่สบายตัว ส่วนเรื่องภาพน่ากลัวต่างๆที่เกิดขึ้น ในทางวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบได้ไม่ชัดเจนนัก แต่สันนิษฐานไว้ว่าอาจเป็นภาวะการตีความของสมองในช่วงระยะเวลานั้น ทำให้เกิดภาพหลอนขึ้นนั่นเอง แต่ทำไมในขณะที่มีอาการผีอำ เราถึงขยับตัวไม่ได้ล่ะ เรื่องนี้ถูกอธิบายเอาไว้ว่า การหลับจะมีอยู่หลายระดับ แต่มีเพียงระดับเดียวเท่านั้นที่ตาของเราสามารถกรอกไปมาในขณะที่ปิดอยู่ได้ ซึ่งเรียกภาวะนี้ว่า การหลับตื้น หรือการหลับไม่สนิท เป็นภาวะที่สมองยังคงทำงานอยู่ ตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือที่เรียกกันว่า กึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราหลับถึงภาวะนี้ เราจะรู้สึกว่าความฝันนั้นแทบจะเหมือนกับความจริงมากๆ และสมองของเราในภาวะนี้ จะมีการทำงานเทียบเท่ากับตอนกลางวันเลยทีเดียว และส่วนใหญ่ผู้คนก็จะเริ่มมีอาการผีอำกันในภาวะการหลับตื้นนี้นี่แหละ ในทางวิทยาศาสตร์บอกสาเหตุของอาการผีอำเอาไว้ว่า อาจเกิดจากการอดนอนหรือนอนไม่เพียงพอ การเข้านอนผิดเวลา โดยเฉพาะในช่วงเวลาโพล้เพล้ ซึ่งเป็นช่วงกึ่งสว่างกึ่งมืด ทำให้ร่างกายหลับได้ไม่สนิทดี ส่งผลให้อาจเกิดฝันร้าย หรือมีอาการผีอำได้มาก รวมถึงอาการของโรคต่างๆ อาทิ โรคเครียด ไมเกรน โรควิตกกังวล โรคลมหลับ รวมถึงปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆ อาการผีอำนี้จะหายไปได้เองภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ดังนั้นแค่เรานอนเฉยๆ ไม่นานอาการก็จะหายไป แต่ถ้าใครรู้สึกอยากจะออกจากอาการผีอำโดยเร็ว ให้ลองพยายามขยับกล้ามเนื้อตา กล้ามเนื้อนิ้ว หรืออะไรที่เล็กๆดูก่อน เพราะหากขยับได้ จะทำให้เราหลุดออกจากอาการได้ทันที และเนื่องจากอาการผีอำไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อร่างกายโดยตรง ดังนั้นยังไม่มีวิธีการรักษาผีอำที่แน่นอน เพียงแต่มีแนวทางที่ควรปฏิบัติคือ ให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวงจร และระยะของการนอน อาทิ การหลับตื้น การหลับลึก และให้ตั้งสติให้ดี ฝึกทักษะการหายใจเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด หากไม่อยากมีอาการผีอำ ก็มีวิธีป้องกันได้ เนื่องจากอาการผีอำได้เกิดจากพฤติกรรมบางอย่างของเราด้วย โดยควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ปรับไฟในห้องนอนให้สลัวสลัวเพื่อสร้างบรรยากาศก่อนนอน ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย อาจจะสวดมนต์ไหว้พระ หากสามารถอาบน้ำอุ่น หรือแช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนอนได้ ก็จะช่วยให้ผ่อนคลายขึ้น และในขณะที่เข้านอน ให้เปิดเพลงบรรเลงหรือเสียงธรรมชาติเบาๆ เพื่อขับกล่อมให้นอนหลับง่ายขึ้น อาการผีอำเป็นอาการที่ดูไม่รุนแรง แต่เราไม่ควรมองข้าม เนื่องจากมันเป็นสัญญาณบ่งบอกเราทางอ้อมว่า ร่างกายของเราต้องการการนอนพักผ่อนที่ดีกว่าเดิม พี่ราตรีขอแนะนำว่า หากมีอาการผีอำ ควรลองปรับพฤติกรรมการนอนดูก่อน แต่หากยังมีอาการผีอำบ่อยๆ ควรไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาและหาทางออกที่ถูกต้องจะดีที่สุด